มังคุดก็ทาบได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทาบได้แต่ต้นไม้อื่น มังคุดเสียบยอดได้ทาบได้ ถ้าเสียบยอดหรือทาบกิ่งเนี่ยมันจะมีลูกได้ไวมากนะครับ จาก หกเจ็ดปีนะครับ ก็จะเหลือที่สองปีสามปีก็ออกลูกแล้วนะครับ มันจะไวกว่า บางทีมันก็จะติดลูก ตั้งแต่ ปลูกเลย ปีแรกเลย ติดดอก แต่ว่าเราไม่ควรที่จะเอาไว้นะ เราต้องเด็ดออกทิ้งไปก่อนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะมาทาบ นะครับ ขึ้นบันไดเลย อ่า อันนี้ก็โยงเชือกอะไรให้ดีซะก่อนนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทำงานบนที่สูง เนี่ยครับ เราก็ปาดเลย ทำเหมือนเราทาบต้นไม้ทั่วไปนะครับ ปาดเลยตรงนี้ มังคุดเป็นไม้ที่มียางแต่ยางน้อยมากนะครับ ไม่เหมือนขนุน มังคุดเนี่ยใช้ระยะเวลานะครับ ประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับ แผลก็ติดแล้วนะครับ พอๆกับมะยงชิดนะครับ เอาไว้พอๆกันเลย ต้องรอแบบให้รากติดดีๆสนิทสนิทเลยอ่ะ แล้วค่อยเอาออก แล้วค่อยตัดลง นอกจากมังคุดนี่ ลองกองเราก็สามารถทาบได้นะ ทุเรียนก็สามารถทาบได้เหมือนกัน ถ้าบ้านใครมีต้นเล็กๆเตี้ยๆก็ จะทาบก็ทาบได้นะ วิธีการเลือกกิ่งนะครับ เลือกกิ่งที่เป็นกระโดงก็ได้ เป็นกิ่งที่ ไม่แก่จนเกินไปนะครับ กิ่งที่ไม่แก่จนเกินไป เดี๋ยวจะสอนหาวิธีเลือกกิ่งที่มันเป็นกิ่งกระโดงกระโดงนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว โยงให้เรียบร้อย นะครับ นี่ เวลาลมพัดลมอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่แถวๆนี้ มันก็จะอยู่ครับ เพราะเรามีไม้ดามไว้นะครับ นี่ตอนนี้ ตอนนี้เดือน ตุลานะครับ เดือนเดือนตุลา ทีนี้ พอ สิ้นเดือนพฤศจิกาก็จะสามารถควันได้ เตือนนะครับ เตือนประมาณสักยี่สิบวันแล้วก็ตัดลงนะครับ ก็ ต้นเนี้ยมันมีลูกอยู่แล้ว ต้นเนี้ยมันมีลูกของมันอยู่แล้ว แล้วเวลาที่อ่าลูก ฤดูลูกออกปุ๊บเนี่ยออกดอก อันเนี้ยถ้าตัดลงไปแล้วเนี่ย มันจะออกดอกเลยนะ ข้อดีตรงนี้ <laughs> นี่วิธีการเลือกกิ่งกระโดงนะครับ นี่ นี่คือกิ่งกระโดง แตกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยดี หรือแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยก็ทาบได้ อย่างเงี้ยกิ่งอย่างเงี้ยครับ เป็นกิ่งกระโดงเขาเรียกกิ่งกระโดง กิ่งแตกใหม่นะครับ ทาบได้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกิ่งแบบเนี้ยมันจะแก่ จะไม่ไม่ จะไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำถ้าเป็นกิ่งแบบเนี้ยดี ใช้ได้เลยนะครับ มันจะมีหลายกิ่ง มันบนต้นหนึ่งมีหลายกิ่งฮะนะอย่างเงี้ยมีนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีกิ่ง อย่างเงี้ยทาบได้ แต่นี่ยังเล็กไปหน่อย ถ้าให้ใหญ่กว่านี้จะทาบได้สวยดี เพราะพวกเนี้ยมันจะอยู่ข้างในต้น พออยู่ในต้นเนี่ย ใบมันจะไม่ค่อยไหม้ไง นะ อ่า ถ้าใครสนใจอยากทำก็ทำได้นะครับ ลองทำดูนะครับ อ่า ใครที่มีต้นอยู่แล้วอ่ะ ดี เราก็เอาเม็ดเนี่ย เม็ดเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะ ผม อ่า เพาะกันเองนะครับ กินและกินแล้วก็คายเม็ด อ่า กินแล้วคายเม็ดแล้วก็วาง เพาะ ใน ใน ในกระบะไว้ก่อน แล้วพอมันงอกเราก็มาย้ายเลยถุงก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวก <laughs> นะครับ เราไม่ต้องไปซื้อ ถ้าซื้อก็ต้นหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบบาทแล้วนะ ถ้าซื้อนะครับ ซื้อมาทาบเนี่ยตอมันนะครับ ตอแพงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าพอพอเป็นต้นใหญ่เนี่ยมันแพงอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะครับ ทำดูครับ คลิป คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ